ตาม คลื่น เบื้องบนอารมณ์ดี ถ้าไปจาตุมไป ดาวดึงส์ไปยามาไปดุสิตไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจนไปถึงพรหม พอถึงพรหมมันก็ไม่รำคาญแล้ว จิตไม่รำคาญเบาเบา
ครับ
จิตเบาจิตสบาย เพราะเรา บันทึกทุกครั้งที่เราสวด อย่าเปลี่ยนคลื่นกันแล้วกัน ถ้าเปลี่ยนคลื่นก็แสดงว่าไม่รักตัวเองแล้ว คนรักตัวเองก็ต้อง อารมณ์ต้องดีนะ ใช่ไหม
ครับ
อารมณ์ไม่ดีแต่ทำร้ายตัวเองแสดงว่าไม่รักตัวเองแล้วนะ ทำร้ายอายุสั้น
หลวงตาบอกว่าหลวงปู่เคยบอกว่าถ้าอารมณ์เสียนี่เสียหายไป
ท่านอธิบายเรื่องอารมณ์เนี่ยท่านบอกถ้าอารมณ์เสียแม้เสี้ยววินาทีเนี่ย บุญที่ท่านทำ จากชาติไปย้อนไปอีก7 ชาติมันเข้ามาอีก ปริมาณของบุญคือประมาณเป็นกัป ปริมาณของบุญ เข้าใจไหมปริมาณ
ครับ
ตอนนี้เราตายนี่เราก็ ก่อกรรม เรามีบุญเรามีบาปมันก็ไปตามนั้น อันนี้เป็นคลื่นสุดท้ายที่เรา ออกจากร่าง แต่ถ้าเราฝึกเนี่ยเวลาเราออกเนี่ย เราไม่ให้มันบีบเรามันรู้อ่ะแล้วก็ไปก่อน
แต่บอกว่าถ้าเราฝึกจิตมานะครับ
ไปก่อนแล้ว
จิตมันออกไปก่อนเพราะมันฉลาดมันไม่เสวยสุขทุกข์ใช่ไหมครับ
โอ้จิตที่ท่านเรียกว่าตัวรู้ตัวรู้เนี่ยตัวจิตมันรู้เนี่ย เราควบคุมมันอยู่เนี่ยเราฝึกทุกวันเนี่ย แล้วมันบีบเราเราจะอยู่ทำไมล่ะเรารู้ มันเอาแน่เราก็ออกไปเลย แต่ที่เราจะไปไหนจะเกิดไม่เกิดแค่นี้
คนภาวนาสามารถควบคุมจิตได้
ได้
นะครับ
ไม่อยากฟังก็ได้ อยากฟังก็ได้
ได้ทุกอย่าง
มันก็เหมือนเราเล่นไพ่เนี่ยเวลาเขาเรียกเขาไม่ได้ยินเนี่ยมันทำจิตจดจ่อ ทีนี้เราจิตจดจ่ออยู่กับบุญจิตจดจ่อกับจักรพรรดิกับพรหมวิหารกับหลวงปู่ มันจ่ออยู่นั้นตลอดหมายถึงเราเปิดเครื่องตลอด เราเปิดจิตตลอดเนี่ย เราก็จะรับรู้เรื่องราวของเราทุกอย่าง
ไม่รู้เป็นไปไม่ได้ถ้าอยู่ตลอด
เป็นไปไม่ได้เรื่องของเราอ่ะใครจะไปใครจะมาใครจะด่าใครจะให้รู้ แต่เราไปห้ามเขาได้ไหม ไม่ได้ ก็ดีแล้ว
ใช่
เราก็มีความสุขของเรา
ตอนนั้นบอกว่าฝึกมาทั้งหมดเพื่อเตรียมตัวตายเพราะเหตุนี้
เตรียมเกิดด้วยหรือไม่เกิดได้ยิ่งดี คนที่จะไม่เกิดก็คือรู้กำลังใจท่านบอกรู้ฝึกไปนานๆแล้วรู้ มันมีกำลังใจ ก่อนจะตายก็ไม่เกิดแล้ว
รู้ด้วยตัวเอง
รู้ดิ
เป็นปัจจตัง
ถูก
นะครับ อย่างที่ท่านบอกนะครับ ย้ำอีกครั้งนะนิยามของศาสนาที่หลวงตาอธิบายนะครับเผื่อหลายท่านจะได้เข้าใจเนาะแต่ว่าศาสนาพุทธสอนให้เรียนรู้เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด
ใช่
เห็นเรื่องบุญบาปเรื่องภพชาติ
ถูก
เพราะเพื่อให้เรารู้ถึงโทษของการเกิดและการเวียนว่ายตายเกิดนำการเวียนว่ายตายเกิดมาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ใช่ ถูก
แต่ที่สุดของศาสนาสอนคือไม่มาเกิดก็คือดีที่สุดแต่ถ้าทำได้ก็ทำ
ไม่มาเกิดคือดีที่สุดเราอย่าเกิดเลยหลวงปู่ท่านบอก
แต่ถ้าเราต้องเกิดต้องเรียนรู้การเวียนว่ายตายเกิด
เอาต้องเกิดเท่ๆหน่อยไง
เราอย่างที่หลวงตาบอกวิญญาณทั้งหลายมาเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ถูกเวลาเราสวดมนต์น่ะจิตเราสว่าง
ครับ
สว่างจริงๆนะสว่างโดยจักรพรรดิสว่างโดยหลวงปู่ สว่างโดยพรหมวิหารและสว่างโดยบุญที่เราทำนี่เนี่ย ที่เราทำทุกวัน มันสว่างนะเนี่ย มันซ่าซ่าที่เราเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเสียงเราที่ฐานฝากมันสว่างแล้วนะ แต่เราไม่อนุรักษ์บุญเราไว้ไง ถ้าเราอารมณ์เสียเนี่ยบุญมันเข้าไหมล่ะ
ไม่เข้า
ไม่เข้ามันก็บันทึกอารมณ์ที่เสียเข้าไป สงสารนะ สมัยฝึกกับท่านท่านไปดูนะ คนทำบุญด้วยกันทำบุญพอๆกันเนี่ย เวลาตายยังขึ้นไม่เท่ากันเลย เพราะตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ยอารมณ์เป็นที่อารมณ์ดีก็สะสม ขึ้น ทุกครั้ง อารมณ์ไม่ดีก็สะสมทุกครั้ง เราสะสมกรรมนะทุกลมหายใจเข้าออกนะตั้งแต่จำความได้ มันจะเริ่มสะสมเริ่มบันทึกก็คือเริ่มไม่บันทึกก็คือออกจากร่างเริ่มก่อกรรม
เข้าใจว่าก่อกรรมไหม เข้าใจนะจ๊ะ
ก่อกรรม ก่อกรรมที่ทำในโลกนะ
ก่อกรรมที่ทำ
ทีนี้ ในสายหลวงพ่อจริงๆนะท่านให้ปิดอบายภูมิ ท่านให้กระเดือกถึงพรหม เพราะชั้นพรหมเป็นชั้นที่มีเทพเป็นชั้นที่เบาเป็นชั้นที่ไม่รำคาญ คิดอะไรก็ออก คิดไกลด้วย คิดหลายภพชาติคิดหลายอสงไขย คิดจะสร้างบารมีใช่ไหมล่ะ ไอ้พื้นฐาน ของหลวงพ่อเนี่ยคนสวดจริงๆเนี่ยเห็นผีทุกคนเลย นี่คือฐาน เห็น ไม่ใช่เห็นด้วยตานะ คือความรู้สึก ถ้าอยากเห็นก็ไปสวดที่มืดๆนะ มันก็จะมีความรู้สึกใช่ไหมล่ะ จากความรู้สึกมันก็จะเห็นโดยภาพ นี่ถ้าเห็นถ้าสัมผัสพวกนี้นะอาหารตามสั่งแล้วเขาก็ไม่สนใจแล้ว สนใจว่าชาติปัจจุบันเนี่ยจะเกิดจะไปไหน
มองไกลขึ้น
ใช่จะเกิดไม่เกิดถ้าเกิดเกิดเป็นพระเจ้าไหมปัจเจกไหม เป็นสาวกองค์ใดองค์หนึ่งไหมประมาณนี้เขาก็เริ่มสร้างบารมีเข้าไป แค่นี้ส่วนความรู้พิเศษมันก็มาเรื่อยๆเพราะอารมณ์มันเบา อารมณ์มันสบายเราก็สามารถจะช่วยมนุษย์อย่างที่เขาสัพเพนะใช้พระขันนี่แหละสู้ สัพเพร่วมกัน ทุกคนนึกถึงหลวงปู่แล้วก็ไปที่คนป่วย เพราะ10 รุม 1หรือ3 รุม 1เนี่ย กรรมเล็กน้อยเนี่ยหายทันทีเลย กรรมเนี่ยมันระยะเวลาของกรรมดีหรือไม่ดีมันเป็นเวลาเราสังเกตเรา ทำกรรมในยุคปัจจุบันเนี่ย ทั้งดีหรือไม่ดีเนี่ยมันเป็นเวลาเป็นมงคลทำทุกวัน